มีอะไรปิดบังฉันเหรอ
ถ้าหากผมไม่ขัดขวางให้เรื่องมันเป็นไป ว่าที่คราวหน้าตอนเจอคุณต้องเรียกคุณว่าคุณผู้หญิงคิง
พูดให้ชัดเจนหน่อยได้ไหม
คุณคิงเขาเตรียมแหวนรอคุณอยู่ที่หน้าบ้านเตรียมจะขอคุณแต่งงานแล้ว ถูกต้องผมตั้งใจขัดขวางเอง คุณรู้สึกเสียดายใช่ไหมอยากจะรีบไปตอบรับเขาหรือเปล่าล่ะ
เสียดายไม่เสียดายเกี่ยวอะไรกับคุณ
ตอนแรกผมก็คิดว่าไม่เกี่ยวกับผมนะแต่พอผมได้ยินว่าเขาจะขอคุณแต่งงานผมนิ่งเฉยอยู่ไม่ได้มีเสียงหนึ่งบอกกับผมว่าเวลานี้ต้องพูดปฏิเสธทำไมคุณอยู่กับเขาได้แต่อยู่กับผมไม่ได้
คุณรู้ว่ามีคนขอฉันแต่งงานถึงได้คิดจะอยู่กับฉัน ทำไมคุณเหมือนกับเด็กๆเลยของเล่นที่คุณไม่เล่นโยนทิ้งไปพอมีคนอยากได้คุณก็อยากเอากลับไป
ทำไมคุณชอบรู้สึกว่าผมเหมือนกับเด็กๆล่ะอายุคุณมากผมนิดเดียวเองเดินไปด้วยกันมันก็เหมาะกันน่ะ
เหมาะไม่เหมาะไม่ใช่ปัญหา ตอนนี้ไม่มีปัญหา แล้ว5 ปีให้หลังล่ะ10 ปีให้หลังล่ะ
ไม่แน่พรุ่งนี้ก็เป็นวันสิ้นโลกแล้วใครจะสน